สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งนะครับวันนี้พามาดูร้านกันอีกแล้วร้านเรามีอะไรกันบ้างอันนี้ก็สต็อกท่อนะครับที่เราเก็บไว้ท่อซิ่งท่อซุปเปอร์คาร์ท่ออีโก้คาร์ท่อดีเซลฮะในนี้หมดเลยนะครับ มีหลายแบบนะครับนี่สต็อกเราก็จะแน่นๆนะฮะ เผื่อใครยังไม่เข้าไม่เคยเข้ามาใน ร้านอาร์ทท่อซิ่งนะครับว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับมีชุดแต่งด้วยนะครับพวกดิฟเดิฟอันนี้ก็เป็นลัง cat ใหม่นะฮะ สำหรับเพื่อนที่ไม่เคยมาร้านอาร์ทท่อซิ่งนะครับร้านผมจะอยู่ในซอยจรัญสิบสามนะครับเข้าจากกาญจนาก็ได้ราชพฤกษ์ก็ได้หรือ search Google ว่าแผนที่มาท่อซิ่งนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับร้านเราก็รับทำรถทุกรุ่นนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยท่อหล่นท่อหล่น เก็บก่อนเก็บก่อน นี่นะฮะปะชั้นเวลามาเลือกปลายท่อเราก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะมีปลายท่อให้เลือกตรงนี้นะฮะ มีกองแผ่น Data Tech ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีปลายท่อนะครับ มีปลายคาร์บอนปลาย เอ็ม นะครับแล้วก็ ในฝั่งส่วนของการทำงานของเรานะฮะมีเครื่อง อาร์ สามสิบห้า ด้วยขายนะครับตรงนี้ อันนี้ก็มี Vios นะฮะมันใช้บริการก็คือมาเปลี่ยนท่อ catalytic นะครับ แก้ปัญหาเรื่องไฟโชว์กลิ่นเหม็นนะครับส่วนคันนี้ ก็เป็น Dimension นะฮะมาจัดชุดท่อเต็มระบบเลยนะฮะ เทสยันปลายแล้วก็ใส่ catalytic เข้าไปด้วยนะครับไม่อยากให้กลิ่นเหม็น การทำงานของเราก็จะมีหอยสองฝั่งนะฮะอันนี้เป็นฝั่งหน้าร้านนะครับแล้วก็มีแบ่งส่วนเป็นฝั่งโกดัง อันนี้ก็ ดูงานใต้ท้องรถหน่อยดีกว่าโม้หน่อย เราเป็นงานดัดนะครับหล่อๆขึ้นรูปเข้ารูปพักสุดออโต้ซิ่ง เดี๋ยวมีการร้องเสียงนะครับเราร้องเสียงให้ได้ ตอนนี้นะก็มีรถมารอคิว สองคันเองเหลือสองคันก็คือมีมิว มิวเอ็กตัวใหม่มาจัดท่อเต็มระบบนะฮะแล้วก็เดี๋ยว Dimension มาทำท่อนะครับนี่งานท่อ MU-X ตัวใหม่เรานะฮะ งานสแตนเลสดัดนะครับ ซี เอ็น ซี นะฮะ เข้ารูปนะฮะมีหม้อพักสูตรด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็น Mustang นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลย คันนี้ถึงจะมีระบบเปิดปิดวาล์วแล้วที่ตัวรถนะฮะแต่เราอัปเกรดระบบไอเสียให้คลายได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่ชุดเปิดปิดวาล์วของเราเข้าไปนะฮะโดยใช้กับ control เดิมของรถทำให้เปิดปิดวาล์วเนี่ยดังกว่าเดิมเดี๋ยวค่อยดูคลิปตอนท้ายเสร็จนะฮะ งานใต้ท้องรถเรานะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ มีเป็นพักสูตรเสียงซูเปอร์คาร์นะฮะเดี๋ยวเปิดเจ้าดุดันแน่นอนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งโกดังนะครับที่ทำงานยัน จะมีแท่นดัดตรงนี้อันนี้เตรียมทำท่อมีเนียมกับเครื่อง Z สามห้าศูนย์ Z สองลิ้นนะฮะ ร้อนเลย นะครับเราเข้าเดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งดีกว่าเผื่อเพื่อนๆยังไม่เคยมานะฮะ นี่มีมาเซเลโก้นะฮะ อันนี้มาเพิ่ม catalytic เข้าไปนะฮะ เจ้าของอยากใส่ cat นะครับ จัดการใส่ cat เข้าไป ส่วนคันนี้นี่คันนี้แม่งหล่อมากนะฮะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งการทำงานนะฮะ อาจจะขึ้น header ตรงนี้ด้วย งานท่อฝั่งที่แบบทำซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ย บางทีผมจะแยกมาทำตรงนี้เพราะว่า เออมันเป็นฝั่งที่แบบ ไม่มีรถคันอื่นมาอยู่ใกล้ๆนะครับ เราก็จะส่วนตัวให้เขานิดหนึ่งนะ หรือว่ารถเบนซ์ บี เอ็ม อะไรบางทีผมจะขึ้นมาฝั่งนี้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของเรานะครับ ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้นี่คันนี้ก็สวย สามห้าศูนย์ แซด นะฮะสองลิ้น มาทำท่อกรองใหม่นะครับ ก็สนใจยังไงนะฮะ มาไล่เรื่องงานท่อมาอาร์ทท่อซิ่งได้ ในเวิร์กของเราก็จะมีร้านฟิล์มนะฮะ มี บี เอฟ ฟิล์มด้วยติดอยู่นะฮะ ใครอยากติดฟิล์ม มาที่ร้านอาร์ตหรือจะร้านโชคก็มีนะฮะในนี้ ถ้าสนใจยังไงทำท่อให้เสียมาท่อซิ่งจบแน่นอน ขอบคุณครับ